เคยประสบปัญหากับสิ่งนี้ไหม อยากเล่นเป็น imposter กับต้องกลายไปเล่นเป็น crewmate แต่ได้เล่นเป็น imposter แล้วก็ถูกโดนทิ้งไปนอกอวกาศและโดนจับได้ แล้วก็กลายเป็นวิญญาณ หรือเล่นเป็น crewmate ก็ถูกโดนฆ่าสักคนแรกซะก่อนเลย ก็กลายเป็นวิญญาณเช่นกัน วันนี้เรามีสิ่งที่จะนำเสนอทุกท่าน ให้ทุกท่านนั้นอยากเล่นได้ตามสนุกตามใจ นั่นก็คือตารางสีมงคล Among Us วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เลือกได้มากมาย เช่นวันจันทร์อำนาจก็ได้ โชคดี เพื่อนช่วยหรือก็กาลกินี เลือกได้มากมาย ส่วนเพจของตารางจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ กับผม Aing234 หรือ Ing234 กับเกมที่เราได้บอกไปตั้งต้นคลิปนู้นแล้วนั่นคือ Among Us เกมที่ยอดฮิตที่สุดในตอนนี้ คือยอดฮิตที่สุดใน Play Store ที่มีการดาวน์โหลดด้วยนะ ที่ทุกคนนั้นเล่นกันเยอะมาก ถ้าใครเดินผ่านเนี่ยจะเห็นแล้ว Among Us เอ้ยเป็นหรือเปล่าเป็นหรือเปล่าอย่างเงี้ย สุดยอด เกมนี้ตัวผมเนี่ยมารู้จักก็คือตอนเพื่อนบอกว่าเฮ้ยลองเล่นเกมนี้ดูนะครับ เดิมนะไม่เคยดูไม่เคยเห็นเลยนะ แต่เพื่อนเล่นประจำช่วงเนี้ย เล่นประจำเลยนะครับ ที่ห้องนี่คือทุกคนนี่แทบจะจับกลุ่มเล่น Among Us กันเลย โอเคไป วันนี้ผมจะขอมาเล่นในโหมดของ ไม่ <laughs> ลืมไปมันไม่มีโหมดมาเล่นแบบ สาธารณะนะครับ ทั่วไป โอเคนี่ห้องนี้มีแต่9 8โอเค ห้องเต็มอีก ติดเวลาเล่นแบบเวลาแบบอะไรอะเล่นเกมแบบ ผมติดเวลาแบบพูดแบบ เล่นเกมแนวที่มันเป็นด่านอย่างเงี้ยจะติดพูดว่าอะไรเนี่ย ไอ้กล่าวมันหมดก่อน จะชอบติดคำพูดว่า จะพูดว่าแบบ ด่านต่อไปด่านต่อไปเพราะผม เอาจริงๆเห็นไหมครับว่าผมเล่นเกมแนวด่านเยอะมากนะครับ ที่อัดคลิปไป ผมก็ โทษนะครับ เผลอพูดซะอย่างนั้นว่ายิน ต้อนรับสู่ด่าน อันนี้ไม่มีด่านนะครับ มันเป็น มีแค่ map นะครับ map นี่ก็คือเจ้าของคน สร้างห้องเนี่ย จะเป็นคนกำหนด map นะครับ เป็นคน map เอง ทางซ้ายมือก็จะมีบอกรายละเอียดนะครับ ว่า kill cooldown นะครับ35 วินาทีหมายถึงอะไร คนที่จะเป็น imposter นะครับ จะต้องรอให้ครบ 35 วินาทีก่อนที่จะฆ่านะ คนได้นะครับ The distance normal นะครับก็คือ distance แบบระยะห่างแบบ ที่ฆ่าอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับ ถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับ แล้วก็ emergency ถูกไหมเนี่ย emergency meeting ที่มันไปประชุมกันนะครับ emergency meeting สาธุสาธุขอให้เป็น ขอให้เป็น imposter เถอะ เอา เดิน จังหวะนี้สบายดือเลย รอมานานซะเหลือเกิน เอาจริงๆผมนึกว่า ผมจะต้องเป็น imposter อีกนานนะครับเนี่ยว่าต่อไปแล้วก็คงเป็น crewmate อย่างเงี้ย ก็คงคิดว่าแบบ คงไม่ได้เป็น imposter หรอก อ้าวเริ่มมาก็ ประชุมใส่งานเพราะมีคนหลุดไปหนึ่งคนนะครับ มี left game มี left game นะครับ มันก็จะมีการ ประชุมกันเขาคุยว่าอะไรครับ yellow เหลือง dandy yellow ผมขอทำหน้าขอ skip ไปก่อน เราเนียนๆไปก่อนเนาะ เอาจริงๆก็ต้นคลิปนี่มีนี่ตารางสีนะ <laughs> ใครไปดูเอาแล้วกันตารางสีสีอะไรบ้าง สีเหลืองไปคนแรก Dandy was not the imposter Dandy ไม่ใช่ imposter นะครับ ผมก็ ไงดีวะ ไงดีวะ เอาจริงๆเล่นไม่ค่อยเก่งนะครับ นี่ เอา ยังไม่ทันใดนี่ก็จะประชุมตลอดไปไม่ได้นะ ผมว่า สองคนเนี่ย สองสามคนเนี้ย น่าจะ มาด้วยกัน เขาพูดว่าอะไรครับ ไว้ สีเหลือง อ้าว เราเนียนๆไปก่อนนะครับ เนียนไป อีนี่ อะไรเป็นลัน นะครับ โอเค เหลือปึ๊บถ้าผมฆ่าคนอีกคนนึงนี่คือผมชนะนะครับเนี่ย นี่ผมก็ ไม่ใช่ฆาตกร นี่ผมแกน่ะ แกจะประชุมไวเกินไปหรือเปล่า จะประชุมเด้อ ฆาตกรนี่ก็ถ้าจะรู้เลยนะครับ คือลงท่อได้เนาะ เอาจริงๆอ่ะตอนนี้ผมรู้สึกเขาเล่นยังไงของเขาก็ไม่รู้นะ คือ อ่ะหลุดไปหนึ่งผมชนะแน่นอน ตานี้ หนึ่ง ผมชนะครับ ยิงไปยิง โอเคภารกิจสำเร็จนะครับ แต่ก็ยังไม่เห็นความผิดปกตินะแต่ผมรู้สึกว่าผมเห็นความผิดปกติของสีน้ำเงินนะครับ ผมเห็นเขาจะพยายามเดินตามคนที่มาคนเดียวนะครับ เอ้า เฮ้ยเจอสีแดงตาย เฮ้ยแป๊บนึงนะเมื่อกี้ตอนที่ผมวิ่งไปอ่ะเหมือนผม ตอนที่ผมวิ่งกลับมา สีอะไรนะที่มันอยู่ตรงกลางอ่ะเดี๋ยวเขาดูก่อนนะว่าเขาบอกว่าอะไรฮัลโหลฮัลโหล ใส่ปลาใส่ แยงเอ้าไทยแลนด์แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งใจเย็น เขาถามใครฆาตกร is the hello อ๋อเขาบอกเป็นคนฮัลโหลคนฮัลโหล ฮัลโหลห้องนี้อีก ตอนนี้ภารกิจรัวๆไป คอม มา อะไรเนี่ยดาวน์โหลด เหมือนดาวน์โหลดอะไรสักอย่างนะ โอเค อะไรเนี่ย อัปโหลดข้อมูลเหรอ Headquarter ศูนย์บัญชาการเหรอ เฮ้ยมีคนมาข้างผม สีม่วงมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว่า เลยว่าเลยว่าเป็นสีม่วง อ้าว ผู้พุทธ แป๊บนึงสีชมพูก็จะเดินตามผมเกินมากเกินไปละไม่ละผมเดินนี้ดีกว่า ทำเคส ดาวน์โหลด เฮ้ยแป๊บ แป๊บ คุณมาทำอะไรในห้องเดี๋ยวผม คุณมาทำอะไรคุณสีส้ม เฮ้ย โอ้โหตกใจ ต้องมี ไม่ถ้ามันไม่มีใครหมดตรงกันมันก็ต้องมี เนี่ยสีชมพูตามผมมา ไปแล้วไปแล้วไม่น่าไว้ใจนะเนี่ยสีเขียวงงงงอ่ะ สรุปเขาเป็นใครเนี่ยงงงงอ่ะ เนี่ย ว่าสีชมพูอ่ะ ผมว่าสีชมพูไม่ไว้ใจละไม่มั่นใจละ ผมว่าสีชมพู ผมว่าสีชมพู ผมจะพูดตามเนี้ย เอาสีขาวโท พูดสมันหน้าเลยบอกว่าเฮ้ยสีชมพูสีชมพู เฮ้ยเราเจอเขาอีกแล้วเฮ้ย HEE เฮ้ยภาษาไทยเนี่ยไป รอ ตาต่อไป ไม่มั่นใจอ่ะ ผมไม่กล้าทำเพราะ quest นี้คือ quest ต้องโหลด เฮ้ยเฮ้ย โอ้เฮ้ยอะไรไม่มี เฮ้ยเนี่ยนะสีขาว สีขาวผมว่าสีขาว ผมว่าสีขาวแน่นอน ผม อุ้ยสีน้ำตาลนี่ก็น่ากลัวเหมือนกัน ผมเห็นสีน้ำตาลก็แป๊บนึงมี quest อยู่ห้องนั้นเหรอ ไม่มีแล้วไปทำอะไรในนั้น เดี๋ยวเล่นเหรอ <laughs> เดี๋ยวเล่นมาเล่าเลยเราจะเข้าไปทำ quest แต่สีขาวมันอยู่ไม่กล้าไป แอดมิน เฮ้ยอ๋อตกใจนี่สรุปเราจะตกใจอะไรเนี่ย ผมตก เฮ้ย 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 ไฟดับนะเว้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมองไม่เห็นใครแล้วเฮ้ยนั่นนายเฮ้ยเรียบร้อยหัวแตก